อ่านั่งรอนั่งรอก่อนพี่น้องห่างแหแล้วก็นั่งรอก่อนครับอ่าก็ประกาศอย่างนั้นแหละ รอท่านผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งอ่าก็ขอสวัสดีครับผมพี่น้อง อ่าผมกำลังส่องหามุมที่จะเจอปลาใหญ่ครับเขาบอกมันบ่อนอยู่แถวหน้าผมนี่แหละ ไปโซนนี้แหละครับ อ่าคลิปนี้เราอยู่ที่บ้านลุมปุกนะครับตำบลหนองเหล็กอำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์นะครับ วันนี้เขาบอกมีไซส์ใหญ่ให้งัดกันแน่นอนครับยี่สิบบวกสามสิบบวก อ่า บัตรแพสี่ร้อยฝั่งสองร้อยนะครับ รอลุ้นรอติดตามกันพี่น้อง อ่า มีให้อัดกันแน่นอนครับแต่ว่าที่เขารายงานมามันจะอยู่ฝั่งนี้ครับโซนนี้โซนนี้พี่น้องนี่ แต่เราก็ไม่รู้นะครับของในน้ำมันวิ่งไปวิ่งมาได้นะครับ อ่ะรอติดตามกันครับผมรอท่านผู้ใหญ่มาครับ
เหมาะสมแล้วขอเปิดการ
อ้าวจวด
ที่ น้ำแห่งนี้
ท่านผู้ใหญ่กล่าวเสร็จแล้วนะครับจวดจวดมา เอา
ท่านใดอาจจะ
ชาแรกลงไปแล้วนะครับผม
บางแล้วไปเจอ
รอติดตามครับ
เรือ
อ่า
ที่มันจมได้แล้วบอก
เขาว่าตัวใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะครับมารอลุ้นรอลุ้นครับ
ขอให้โชคดีทุกๆ
มามาพี่น้องเห็นเม็ดแล้วครับเห็นเม็ดแล้วเออ โอ้โนโนโนแหใครแหใครโดนแล้วดู โนโน เอาแล้วครับหางน้ำขึ้นแล้วครับดูตรงกลางดู มามาเอาปลานิลเห็นแต่เม็ดแต่ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าแต่เจอแล้วนะครับ เอาพี่น้องนี่เสื้อแดงเสื้อแดงเสื้อแดงครับ เห็นหางน้ำตีมาดูข้างเรือดู เอาแล้วครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ
อืมไตรนินสบาท
มามาใส่ไหนครับตัวใหญ่สุดไหม หรือว่าใส่รองครับมันมีสองรุ่นนะครับมีสองรุ่น เป็นเป็นเป็น ฮึบฮึบ โอ้ยเอาโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับไอ้ยา เอาอยู่ไม่อยู่เอาทำไมเงียบอยู่อยู่อยู่ เอาอยู่ครับเบิบเอา เอาหางใหญ่อยู่พอสมควรครับ มา มาเออเรียบร้อยนะครับอ่า ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรกหางแรกมาแล้วครับ มามาลุ้นเจ้านี้บ้างครับอ่าเห็นหางน้ำแต่แรกเลย เอาเอาพี่น้องเหยียบแล้วครับเหยียบสายสะไดไว้แล้วน่าจะซ้อนแล้วมั้งครับนี่
เล็กนะ ตัวเล็กนะมันก็สนัย
เอา ลุ้นกันครับลุ้นกันครับมาเรื่อยๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆน่าจะตัวใหญ่นะครับ เห็นหางน้ำแล้ว ตัวที่สองครับตัวที่สอง อ่าพี่น้องมันครึ้มครับเบลอนิดหน่อย มา ฮึบ ฮึบค่อยๆรูดขึ้นมาครับ โอ้ยพี่น้องมันครึ้มครับ มา ฮึบ ทำไม ทำไมมันเงียบล่ะครับ หรือว่ามันยังไม่กระโตกกระตาก เฮ้ยไม่อยู่พี่น้อง ไม่อยู่ครับโอ้ ไม่อยู่อยู่แต่ปลานิลเนอะเอาลุ้นกันต่อครับ โอ้ โอ้เมื่อกี้แกยกมาครับปลานิลเป็นสิบแล้วมั้งครับอยู่ในแหนี่ดู แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ มาพี่น้องมาเห็นเม็ดอยู่ครับเห็นเม็ดอยู่วางเสร็จปุ๊บน้ำขุ่นขึ้นมาเลย อ่าตรงหน้านั่นแหละมา ลุ้นกันครับ ฮึบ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 สู้กันแล้วครับสู้กันแล้ว โอ้ไปแล้วไปช่อน <laughs> เออแถวแขนดูอ้าวอ้าวนู่นนู่นครับขึ้นอีกตัวแล้วครับขึ้นอีกตัวแล้วดู อ่าเสื้อสีส้มครับ ตัวที่สองนะครับขึ้นมาแล้ว อ่าพี่น้องมันจะมืดหน่อยครับมันครึ้มโอ้อ้าว
งานตู้
ขึ้นมาแล้วครับตัวที่สองโอ้ยทางนี้ปลานิล นี่ใกล้ๆกล้องตรงนี้ปลานิลพี่น้อง นี่มาทีละสามตัวไปเลยครับสามสี่ห้าตัว
สี่ห้าตัว
ห้าตัวฝั่งนู้นอีกเอา โอ้ตาตุนู่น ปลานิลสามตัวเลยครับ ปึ๊บมีอะไรลุ้นไหมครับมีอะไรให้ลุ้นไหมครับนานปลานิล อ่าแหทีครับแหทีลงแล้วอ่า นี่ครับปลาขาวมาเลยห้าหกตัวเลยเอ้า อ่า เราได้แหทีครับเป็นที่พึ่งยึดเหนี่ยวทางใจ <laughs> โอ้โหโอ้ได้อะไรซุ่มยุมแท้พี่น้องโอ้ โอ้สงสัยโดนไม้มั้งตึงๆโดนไม้หรือโดนแหหรือโดนอะไร หรือโดนปลาใหญ่แกแช่ไว้ครับ ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจนะครับมีลุ้นครับดูเหมือนแหจะหนาๆแกซ้อนหรือเปล่าครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอเคซ้อนอยู่ครับแต่ว่าไม่อยู่มั้ง อ๋อหลุด ไปแล้วครับแกโดนปลาใหญ่จริงแกซ้อนไว้แต่มันหลุดแล้วครับ โอ้โหปลานิลปลานิลโอ้สามสี่ตัวครับ แต่มันตัวไม่ใหญ่ครับ อ่าดูแหเหลืองนะครับเห็นเม็ดเม็ดครับเห็นเม็ดเม็ด พอได้ลุ้นปลานิลไหมปลานิลไหมเออสองตัว โดนของใหญ่แล้วครับโดนของใหญ่แล้วครับโอ้ใหญ่จริง ปาดโน่ ทำเป็นเสาไปเลยเอ้ย
ครับ
ใหญ่จริงครับใหญ่จริงครับ เฮ้ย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 อย่าพี่น้อง
ปลาดุกปลาดุก
ได้ปลาดุกครับตัวอย่างสวยอ่ะดูครับปลาดุกนา ครับตัวอย่างอ้วนเลยพี่น้อง ปลาดุกครับ โอ้ยพี่น้องปลาดุก ปลาดุกตัวงามๆเลยครับเออ ตัวสวยมากครับเป็นปลาดุกนานะครับ ตัวอ้วนตัวใหญ่ครับดู งามครับงามพี่น้อง เอาแล้วฝั่งก็ได้ปลานิลอยู่ครับเรื่อยๆแต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับตรงกลางปลานิลขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับทีละสองทีละสามครับแต่ตัวมันไม่ใหญ่พี่น้อง จะรุดแล้วจะรุดแล้วโอ้ย ติดแต่เงี้ยงติดแต่เงี้ยงจับดิดิ <laughs> เอามันอยู่นอกแหได้เลยได้เลย <laughs> เอาดวงยังดีครับมีเงี้ยงช่วย เอาดุกตัวที่สองปาดดูครับมันอยู่นอกแหมันติดเงี้ยงอย่างนี้เลย เอา ไอ้ดุกตัวที่สองครับ ไม่เอาเยอะหรอกเอาสักสิบตัวเนาะรุ่นนี้นะมันหายเหรอ โอ้อยู่อยู่อยู่ <laughs> นึกว่าตัวแรกหาย
ตัวแรกหายติ๊บหายเลย
เอาเสื้อดำเสื้อดำใครเนาะพี่ พี่อะไรเนาะครับ เห็นแวบๆเห็นแวบๆครับเป็นปลาอะไรครับ เหมือนจะเป็นปลาตัวใหญ่อยู่นะครับแต่ไม่ใช่บึกครับ เห็นขาวๆแวบๆถ้าไม่นวลจันทร์ก็จีนเหรอครับ มามามา อยู่ไหมครับอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ปลาอะไรมองไม่ชัด โอ้ยปลาช่อนใหญ่เลยว้าดพี่น้องโอ้ ใหญ่ครับน่าจะโลกว่าเลยมั้งครับดูอุ้ย เบอเริ่มเลยครับปลาช่อนปลาช่อนพี่น้อง ปลาคอใหญ่ว้าหมานจริงๆครับเด็ดไปเลย อ่ะ จะสอนแหแล้วนะครับผมพี่น้อง จวดเออเต็มเต็ม เอามาลุ้นกันครับ ใสใหญ่ไหมครับบึกไหม อ่าจะเป็นบึกหรือเป็นอะไรครับจะอยู่ไม่อยู่ครับ อ่าค่อยๆลากกันมาแล้วครับค่อยๆลากมาแล้ว มา รอลุ้นกันพี่น้องเป็นบึกหรือเป็นอะไรครับ ปึ๊บปึ๊บมาแล้วครับมาแล้วครับ ปึ๊บน่าจะอยู่นะครับเหมือนหนักๆอยู่ครับ เหมือนหนักๆเหมือนหนักๆครับ อ่าค่อยๆดึงมาค่อยๆดึงมาครับหนักอยู่ครับหนักอยู่ครับ ปึ๊บ มาจะขึ้นหัวหรือขึ้นหางก่อนครับ ขอจักปืดก่อนขอจักปืดก่อนพอมีแห้งพอมีแห้ง ปึ๊บ ต้องช่วยกันประคองขึ้นมาครับ มามาพี่น้องมา มันหนักอยู่ครับยังไม่เห็นเลยรู้แต่ว่ามันหนักอ่ะมันตึงโอ้หัวขึ้นมาก่อนแล้วครับโอ้ย เป็นบึกครับเป็นบึกครับ อ่าตัวที่สามนะครับตัวที่สาม อ่า อ่าตอนนี้มัดแล้วครับมัดหางได้นะครับ ดันขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้วปืดปืดเรียบร้อยครับ ตัวที่สาม อ่าตัวที่สามพี่น้องเรียบร้อยครับเป็นบึกครับเป็นบึก อ่าอาจจะมีเบลอๆนะพี่น้องมันครึ้มแล้วก็มันไกลนิดนึงนะครับอ่ะ เรียบร้อยครับเรียบร้อย โน่นครับเอาขึ้นฝั่งไปแล้วคนมาดูกันเต็มเลยครับดู อ่า ดูปลาใหญ่กันครับตัวที่สามครับตัวนี้ โอ้มาทีละสอง เนี่ย <laughs> เอาเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มเองเลย <laughs> ใส่มันไม่ใหญ่อ่ะ อ่าโอ้เดี๋ยวยังไม่ชัดเลยเขาบอกตะเพียนใหญ่ โอ้เกี่ยวเขาได้ปลาดุกสองนี่ตะเพียนตัวเป็นกิโลเลยพี่น้องย่า ธรรมดาที่ไหน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาดักรอดูปลาบึกตัวแรก อ่านะแกได้เป็นคนแรกเลยครับปลาบึก อ่ามาเดี๋ยวดูไซส์ดูไซส์ ทีมงานอะไรนะแหแตง โอ้แหแตง อ๋อเอา ตอนนี้ขึ้นอยู่สามตัวนะครับ โอ้ทำไมปากมันแหลมแท้ข้างล่างอ่ะ ดูครับข้างล่างปากมันแหลมมากเลย บึกครับเป็นบึกอันนี้ตัวแรกครับตัวแรก ลงมาดูใกล้ๆสิโอ้โห โอ้ปลานิลแกก็ได้อยู่ ปลานิลปลาดุกอ้าว อย่า โดนคนแรกเลย เออแต่แปลกทำไมปากข้าง ปากข้างล่างมันยาวมากเลย เออแปลกดีครับปากแปลกพี่น้องปากแปลก ปลาบึกปากยาว เอาจริงๆอ่ะดูเด้อพี่น้องให้ดูแบบจะๆเลยเห็นไหม ปากข้างล่างจะยาวกว่าข้างบนอีกครับ อ้าวยาวห่างกันประมาณเกือบสองนิ้วอ่ะ แต่ตัวอ้วนตัวอ้วนอยู่ครับ อ่าพี่น้องเจอปลาบึกสามตัวครับ อ่าก็ไซส์น่าจะอยู่ประมาณสิบสามถึงสิบห้าโลครับ ดูใกล้ๆถึงจะจะดูเหมือนมีน้ำหนักนะครับดูห่างๆนึกว่าประมาณแปดโลสิบโล อ่ะ นี่ครับได้เห็นอยู่สามตัวพี่น้องตั้งใจมาดูบึกครับส่วนปลานิลก็มีอยู่ครับแต่มันไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ซาซากันไปแล้วครับ เก็บปลานิลปลาดุกกันอยู่พี่น้องปลาบึกน่าจะ เพราะว่าหลายตัวแต่มันนานแล้วนะครับเจอแค่สามตัวเอง อ่ะก็มาฝากกันแค่นี้แหละพี่น้องมันเงียบแล้วมันซาแล้วครับเดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ